M. Uh. X.
สวัสดีครับ เนื่องในวันโอกาสวันพ่อแห่งชาติปีนี้ ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีได้จัดโครงการภายใต้ ตามรอยพ่อสานฝันแม่ปีที่ห้า ซึ่งมีหลายกิจกรรมที่นักเรียนนักศึกษาได้มีส่วนร่วมกิจกรรม การเล่นพื้นบ้าน อาการประกวดร้องเพลง การรำมโนรา และมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการอบรมและการประกวดหนังสั้น ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีได้มีการจัดอบรมหนังสั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน และมีการจัดประกวดหนังสั้นวันที่ สาม ธันวาคม เรามาดูกันเลยครับว่าการจัดอบรมวันนี้มีความน่าสนใจอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
เราใช้คอนเซปต์ในการจัดงานโครงการตามรอยพ่อว่าอาตานี ยึดมั่นในความเป็นไทยก้าวไกลสู่อาเซียน
นักเรียนทุกคนอาจจะมีความต้องการความมุ่งหวังว่าจะเริ่มทำงานเริ่มฟังความรู้เริ่มอะไรแล้วล่ะ แต่ว่ายังไงก็ตาม
<laughs> นั้นความตั้งใจ นะคะในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการประกวดนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนา